เช็คดวงการเงินของคนเกิดวันเสาร์เดือนธันวาคม สวัสดีครับผมเต้พลังใจครับในการดูดวงประจำวันเกิดของคนเกิดวันเสาร์ในเดือนธันวาคมครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาดูในเรื่องของการเงินดูซิว่าการเงินในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะโชคลาภของเราเป็นแบบไหนมีหรือเปล่ามากน้อยแค่ไหนและเลขมงคลนะเลขไหนจะเสริมพลังนะเสริมจิตเสริมใจเสริมโชคเสริมลาภให้กับตัวเราคือเลขใดอ่ะมาดูกันครับ เอาละครับเรามาดูดีกว่าว่าการเงินของคนเกิดวันเสาร์นะจะเป็นอย่างไร เริ่มที่อดีตดูซิว่าอดีตคนเกิดวันเสาร์การเงินเป็นอย่างไรกันบ้างไปขึ้นในเรื่องของการวางแผนการจัดการในเรื่องของการเงินนะมันมีเรื่องของการที่เราจะต้อง มาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้มันไปที่ทางที่ดีในเรื่องของการเงินค่อนข้างที่จะเกิดความหงุดหงิดนะเกิดในเรื่องของความคาดหวังค่อนข้างเยอะในเรื่องของการเงินมันมีการที่ต้องค่อยๆดูค่อยๆเป็นค่อยไปกับการจัดสรรกับการจัดการในเรื่องของการเงินให้มันค่อยๆดียิ่งขึ้นมากกว่านะครับ ปัจจุบันล่ะปัจจุบันไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของเจอรายจ่ายที่มันเพิ่มมากขึ้นจากการเดินทางจากการไปพบปะผู้คนการที่ต้องใช้จ่ายที่เราแบบมันเลี่ยงไม่ได้แต่ต้องใช้จ่ายดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็อาจจะต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในเรื่องของดูความสมดุลในเรื่องรายรับรายจ่ายให้มันดีไปดีก็แล้วกันจะได้ไม่เกิดรายจ่ายที่มันเพิ่มพูนมากขึ้นกว่าเดิมนะครับอนาคตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการดูว่าเราจะต้องจ่ายตรงนั้นตรงนี้มีการวางแผนที่เป็นระบบระเบียบมากขึ้นนะจะได้สร้างความมั่นใจในเรื่องของการใช้เงินในเรื่องของการได้รับเงินของตัวเราที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะจะได้ไม่มีความกังวลใจนะในเรื่องการเงินในอนาคตนั่นเองอ่ะเราดูซิว่าในเรื่องของการเงินเราจะ จัดการแก้ไขปัญหาไม่ให้มันเกิดรอยรั่วอย่างไรได้บ้าง ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการดูนะแล้วก็รายจ่ายต่างๆบางทีมันมาพร้อมกับอารมณ์บางทีมันเกิดความยุ่งเกิดความที่จะต้องจัดการเรื่องชีวิตจัดการเรื่องงานจัดการเรื่องนู้นเรื่องนี้ค่อนข้างมากมันเลยเกิดรายจ่ายที่เราไม่ได้คิดหน้าคิดหลังแต่ใช้จ่ายไปก่อนนะให้มันขจัดปัญหามันไปเพื่อให้คลี่คลายเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นไปมันจะได้ไม่เกิดเรื่องร้ายๆเรื่องไม่ดีในเรื่องนั้นๆที่เกิดขึ้นแต่มันจะต้องมานั่งทบทวนตัวเองเหมือนกันเพราะว่ามันจ่ายออกไปเยอะมันเลยทำให้เกิดผลกระทบของตัวเราในอนาคตได้ด้วยเช่นกันต้องระวังเรื่องเหล่านี้ด้วยนะครับโอเคเราดูซิว่าในเรื่องของการเงินเราควรจะ สร้างแรงดึงดูดอย่างไรให้เกิดการเงินเพิ่มขึ้น ไพ่ขึ้นในเรื่องของการปลดล็อกในเรื่องของการเงินให้ดีในเรื่องของการตรวจสอบในเรื่องของการทำบัญชีให้มันเหมาะให้มันสมนะในเรื่องของรายจ่ายต่างๆที่มันอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้ดังนั้นก็ต้องเตรียมความพร้อมให้ดีในเรื่องของการเงินนั่นเองนะครับอย่างที่2ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการอาจจะมีในเรื่องของรายจ่ายเพิ่มเติมแต่มันเป็นการลงทุนเพื่อจะได้รับการเงินเพิ่มขึ้นในอนาคตดังนั้นก็อยู่ที่ว่าเราจะ ดูแบบไหนดูอย่างไรให้มันไม่เกิดผลเสียในปัจจุบันแล้วก็อนาคตของตัวเราเป็นการตัดสินใจที่อาจจะหนักใจนิดนึงแต่มันก็ค่อนข้างมีความคุ้มค่าในตัวเองนะครับอย่างที่3ไปขึ้นเป็นในเรื่องของ ความเศร้าความทุกข์บางทีมันก็ไม่ได้แก้ให้การเงินมันดีขึ้นนะเพราะ ในเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นในเรื่องการเงินในอดีตในเรื่องของสิ่งที่ทำมันอาจจะเกิดความกังวลอาจจะเกิดความกลัวให้เราแบบ กังวลเรื่องเงินจะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ไหมมันกังวลใจจะทำยังไงให้มันดีขึ้นได้บ้างในเรื่องเงินต่างๆมันก็เลยต้องค่อยๆจัดการค่อยๆแก้ไขด้วยสติปัญญาของตัวเราบางอย่างก็แก้ได้บางอย่างก็อาจจะต้องรอให้มันขจัดปัญหาในสักวันใดวันหนึ่งที่เราได้สร้างระบบได้สร้าง ในเรื่องของการจดบันทึกการดูรายรับรายจ่ายอยู่ตลอดเวลามันก็ทำให้ค่อยๆคลี่คลายดียิ่งขึ้นนั่นเอง เรามาดูซิว่าในเรื่องของการเงินเราจะสร้างพลังงานสายมูนะเราจะเสริมอย่างไรในเรื่องของการเงินให้มีความปังเพิ่มขึ้นได้บ้าง ไพ่ขึ้นเป็นพลังงานที่สัมผัสกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะไพ่ขึ้นเป็นพญานาคหมายถึงว่าในช่วงนี้หากเรามีความเกี่ยวข้องหรือเป็นสายพญานาคหรือหากเราได้ไปไหว้มีโอกาสไปพบไปเจอนะให้เราไปขอพรเรื่องของเงินตราเงินทองให้มีความมั่งมีสีสุขเรื่อง ขจัดปัญหาในเรื่องของการเงินให้มันลดลอยหายไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหนี้สินเรื่องรายจ่ายต่างๆหรือเรื่องของการที่มันเกิดรอยโรคของการเงินให้มีพลังงานที่ส่งเสริมให้กับตัวเราเนี่ยมีสติปัญญาแก้ไขปัญหาการเงินให้ได้แล้วก็เสริมช่องทางให้ตัวเองนะเพิ่มโอกาสให้ตัวเองเพิ่มขึ้นก็จะเป็นสิ่งที่ ได้รับพลังงานที่ดีเข้าหาตัวเองด้วยเช่นกันนะครับไพ่เตือนอะไรบ้างดูซิไพ่เตือนในเรื่องของการขจัดปัญหาด้วยความสามารถของตัวเรานะก็อยู่ที่ว่าเราจะต้องหยุดแล้วก็ค่อยๆดูค่อยๆจัดการจัดสรรไปทีละเรื่องทีละอย่างในเรื่องของการเงินมันจะค่อยๆคลี่คลายและไปทิศทางดีตามที่เราเนี่ย คิดเอาไว้ทำเอาไว้มันจะได้ดีมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการเงินในช่วงนี้อยู่ที่ 60% นะดังนั้นแล้วเนี่ยต้องค่อยๆประคับประคองแต่ก็ไม่ถึงขั้นจะไม่ดีเลยมันอยู่ที่ว่าเราจะทำอย่างไรให้มันดียิ่งขึ้นในอนาคตมากกว่าเป็นการวางแผนเพื่ออนาคตในเรื่องของการเงินนั่นเองครับโอเคเรามาดูกันต่อนะเราดูเรื่องการเงินไปแล้วนะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ในเรื่องของโชคลาภดูซิว่าคนเกิดวันเสาร์เนี่ยโชคลาภในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะครับเรามาเริ่มที่อดีตดูซิว่าอดีตโชคลาภเป็นอย่างไร อดีตในเรื่องโชคลาภให้ขึ้นเป็นในเรื่องของการจัดการปรับเปลี่ยนทำให้มันดีมากยิ่งขึ้นในเรื่องของพลังงานภายในไปขึ้นในเรื่องของการทำบุญสร้างกุศลนะยิ่งเราทำมากก็ยิ่งได้มากดังนั้นแล้วเนี่ยมันจะเกิดในเรื่องของพลังงานที่เกิดในอนาคตแต่ก็ดูซิว่าพลังงานที่เราทำมานะในอดีตเนี่ยมันบังเกิดในปัจจุบันไหมไพ่ขึ้นว่ามันค่อนข้างที่จะเพิ่มมาแต่ว่ามันยังไม่ถึงขั้นที่จะได้แบบเต็มร้อยมากกว่าให้เราทำต่อสร้างต่อในเรื่องของการสร้างกุศลสร้างบารมีให้เกิดโชคเกิดลาภกับตัวเราในอนาคตเพิ่มเติมมากขึ้นแต่มันก็เริ่มจะเห็นเด่นชัดบ้างแล้วเล็กๆน้อยๆแต่มันก็ยังไม่ค่อยพอใจเราเท่าไหร่นะในเรื่องโชคลาภอนาคตเราดูซิเป็นอย่างไร อนาคตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของความกลัว แล้วก็มันมีเรื่องของพลังงานที่ลบๆ มันเลยทำให้ขัดโชคขัดลาภตัวเราดังนั้น ต้องคุมจิตคุมใจตัวเราในปัจจุบัน จะได้ไม่ส่งผลร้ายๆในอนาคตในการที่เราคาดหวังมากไปนะว่าเราทำสิ่งนี้เพื่อจะให้ได้สิ่งนั้นนะ เราทำบุญแบบนี้เพื่อจะได้มีความรวยเป็น10ล้าน100ล้านพันล้าน อันเนี้ยมันก็เลยอาจจะเกินจริงเกินไป ดังนั้นเราเนี่ยเราสร้างเพื่อได้นะ สิ่งที่ได้มันจะได้โดยอัตโนมัติไม่ใช่สิ่งที่ เราทำแล้วมันมีเกิดจากการขอเสมอไป แต่มันเกิดจากการที่เราสร้างแล้วมันบังเกิดสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราได้รับโดยที่เราไม่รู้ตัว ดังนั้นเราเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปคิดเยอะคิดมากจะดีกว่านะครับ ในเรื่องโชคลาภเราจะเพิ่มพลังงานนะ ในเรื่องโชคลาภอย่างไรแก้อย่างไรได้บ้างดูซิไพ่ขึ้นว่าเป็นความตั้งใจนะในเรื่องของการสร้างจิตตั้งใจให้มีความมั่นคงในตัวเองเพิ่มขึ้นแล้วก็ใช้ชีวิตปกตินี่แหละไพ่ขึ้นว่าอย่าไปกังวลใจจนเกินไปก็แล้วกันในเรื่องโชคลาภเป็นพลังงานที่ดึงดูดเข้าหาพลังงานที่ดีเข้าหาตัวเองเพิ่มขึ้นทุกอย่างมันจะค่อยๆดีมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองอ่ะดูซิว่าในเรื่องของโชคลาภเราจะเสริมแรงดูดอย่างไรให้ดียิ่งขึ้นได้บ้างดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพลังงานที่เราต้องสร้างเราต้องทำแล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปนะในเรื่องของการแบบเราจะต้องดูในเรื่องของความรู้สึกตัวเองอะไรต่างๆที่เรามั่นใจอะไรต่างๆที่เราทำเราก็ทำอย่างเต็มที่ เรื่องของโชคลาภเนี่ยเขาจะมีมาให้เราได้พบได้เจอสิ่งดีๆนะเข้ามาก่อนในห่วงช่วงนี้เกิดจากสิ่งที่เราสร้างใน อดีตที่ผ่านมานั่นเองนะครับอย่างที่2ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของครอบครัวเป็นในเรื่องของสิ่งที่ผ่านมาเรื่องของจิตเรื่องของใจที่มันต้องสร้างความมั่นคงแล้วก็การเข้าหาครอบครัวการอยู่กับครอบครัวสร้างแรงดึงดูดที่ดีที่เราสร้างพลังงานให้กับครอบครัวมันนั้นสิ่งนี้มันจะส่งเสริมตัวเราเพิ่มขึ้นในเรื่องของโชคลาภนั่นเอง อย่างที่3ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของบุพกรรมที่เราต้องระวังเรื่องของการ ระวังเรื่องของการผิดศีลนะทั้ง5ข้อต้องระวังนะข้อใดข้อหนึ่งเพื่อที่จะไม่ให้ มีแรงดูดลบๆเข้ามาเพราะถ้าหากเราผิดศีลเท่ากับเราทำบาปเมื่อทำบาปพลังลบๆเนี่ยมันจะบดบังในเรื่องของโชคลาภของเราเนี่ยให้มันหลุดลอยหายไปได้ด้วยเช่นกันดังนั้นแล้วเนี่ยก็จงทำสิ่งที่ดีเข้าหาตัวเองเข้าไว้ก็แล้วกันนะครับอ่ะเรามาดูซิว่าในเรื่องโชคลาภจะมูอย่างไรให้มีโชคมีลาภเพิ่มขึ้นได้บ้างนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของวาจาไพ่ขึ้นในเรื่องของปากของตัวเราดังนั้นมันรวมไปถึงที่บอกว่าเรื่องของศีลนะห้านะอันนี้มาถึงเรื่องของการพูดนะการเจรจาก็อยู่ในศีลในข้อหนึ่งเหมือนกันดังนั้นแล้วเนี่ยการที่เราพูดดีเจรจาดีนะเหมือนเรามีมุขปาฐะหมายถึงการพูดที่ดีนะพูดในสิ่งที่เป็นมงคลนะหรือการที่เราไป พูดที่ดีกับคนอื่นมีความนอบน้อมกับคนอื่นนะไม่พูดร้ายใส่ร้ายทำร้ายผู้อื่นเนี่ยมันเสริมในเรื่องของโชคลาภนะเหมือนพูดแล้วเป็นเงินเป็นทองพูดแล้วได้โชคได้ลาภเนี่ยในช่วงนี้ก็ต้องระวังเหมือนปากมันเป็นดาบสองคมในช่วงนี้ก็ต้องระวังให้มากๆก็แล้วกันยิ่งทำให้ดีพูดให้ดีก็เกิดโชคเกิดลาภให้กับตัวเองได้ด้วยเช่นกันนะครับอ่ะเรามาดูซิว่าไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนในเรื่องของความคิดเตือนในเรื่องของจิตใจอารมณ์ความรู้สึกของตัวเรานั่นแหละนะยิ่งทำจิตใจให้ผ่อนคลายโชคลาภก็จะไหลเวียนเข้าหาตัวเราได้อย่างเต็มที่ไม่มีอะไรที่มาติดมาขัดขวางเรื่องโชคลาภตัวเราด้วยเช่นกันดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องโชคลาภในช่วงนี้อยู่ที่ 70% นะคือโชคลาภถามว่ามีไหมมันมีแต่ว่ามันยังไม่ชัดเจนเนื่องจากจิตใจของตัวเราแต่ว่าเมื่อเราเปิดจิตเปิดใจโชคลาภก็จะเพิ่มมากขึ้นและเห็นเด่นชัดมากกว่าเดิมจากบุญกุศลที่เราทำนั่นเองเป็นกำลังใจให้นะครับ เลขมงคลของคนเกิดวันเสาร์ในเดือนธันวาคมจะเป็นอะไรนะเป็นเลขอะไรดูซิปั๊บ ไพ่ขึ้นเป็นเลข7เลข2นะครับแล้วก็ขึ้นเป็นเลข1เลข1เลข7นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลข1เลข7เนี่ยถือว่าเป็นเลขที่โดดเด่นนะโดดเด่นสำหรับคนเกิดวันเสาร์เลยแล้วก็เลข2นะครับถือว่าเลขเหล่านี้เราสามารถนำมา ไว้ล้อมรอบตัวเรานะหรือเก็บเอาไว้นะเขียนเลขเก็บไว้ก็ได้หรือเป็นแบงค์เป็นกระดาษก็ได้หรือว่าเป็นอะไรก็ได้ที่เป็นเกี่ยวเลขเอาไว้ใกล้ตัวไว้เกิดความเป็นมงคลในช่วงเดือนนี้จริงๆเป็นกำลังใจให้นะครับ